You are high เอ้ยซ่อนเฮ้ยเราเป็นเก้าอี้ว่ะทุกคน เอาไงดี เอาดี มันยาวเกินไปปะ มันยาวเกินไปปะเฮ้ยทุกคน ผมว่าตรงนี้เนียนอยู่นะ ตรงนี้มีเก้าอี้หลายตัวเลยนะ แต่ทุกตัวเนี่ยไปซ่อนอยู่ในสวนนะ ทุกคนดู ดูของผม ดูของผมดิ มาละ มันเริ่มมาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแถวผมอ้าว เฮ้ย เฮ้ย มันฟันโดนผมว่ะทุกคน แต่ว่าแต่ว่า มันไม่รู้ มันนึกว่าฟันรถเข็นอาดี ตอนนี้เหลือผมอยู่คนเดียวทุกคนดูแถบข้างบนดิ เหลือ NAHNIZCH อยู่คนเดียว Oh my god เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้หัวทองไปก่อน ไอ้อย่ามาแถวนี้ ไอ้เฮ้ยไม่ได้หนาไม่ได้หนาเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง NAHNIZCH Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมเหมือนเป็นเกมเกี่ยวกับซ่อนแล้วก็หานะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะ ผมยังไม่เคยเล่นนะ บอกตรงๆว่าเข้ามาก็เจอแบบเจอคนซ่อนแล้วก็เจอคนหาอะไรเงี้ย เออเหมือนเกม Pop and Seek ป่ะใน Steam นะ แต่ก็ดูน่าสนุกดีนะ กติกาก็คือมันจะมีฝั่งซ่อนแล้วก็มีฝั่งหานะครับทุกคนฝั่งหาเนี่ยจะเป็นคนแล้วก็มีอาวุธนะ สามารถยิงทำลายสิ่งของหรือว่าวัสดุต่างๆเนี่ยได้นะครับ ส่วนคนที่ซ่อนเนี่ยก็จะแปลงกายเป็นสิ่งของนั่นเองนะ ตามใน map ต่างๆเนี่ยคอยหลบพวกที่หาอยู่นะครับ จนหมดเวลานะ ถ้าเกิดเขาหาไม่เจอเนี่ยทีมซ่อนก็จะชนะไปนั่นเองนะฮะทุกคนงงไหมโอเค ถ้าไม่งงนะเดี๋ยวอีกสิบกว่าวิเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย ตอนนี้เราก็ดูผู้เล่นกันก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราลอง map กลางกันมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดคนโหวตเยอะมันก็จะได้เล่นแบบนี้มั้งคิดว่านะครับทุกคน อืมนี่ไง map voting อ่าโอเค เราอยากเล่น map ไหนเอ่ยอ่ะ map แรกก็ได้วะอ่ะ map นี้นะเป็นดูเป็นป่าเป็นเขาดีแบบหายากเลยเงี้ยมีอยู่กี่คนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอู้สิบเอ็ดคนเลยเนี่ยโอเค มันแบ่งทีมยังไงอะ You are high แล้วเราเปลี่ยนเป็นสิ่งของแล้วปะเฮ้ยเราเป็นขอนไม้วะทุกคน <laughs> เฮ้ยมันจะเนียนปะเนี่ย เอาดี เอาดีดี เอาดีดี เราจะเปลี่ยนเป็นสิ่งของได้ปะ ได้ปะเฮ้ยทุกคนผมว่าเราใช้ตรงเนี้ยเป็นจุดหลบดีกว่านี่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  เราเอาตรงนี้ดีกว่า นี่ เนียนอยู่นะ เนียนอยู่นะ เฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย เฮ้ย อะไรอะทำไมมันหาผมง่ายจังวะ เราขยับปะทุกคน เฮ้ย เราก็ไม่ได้ขยับนะ อ๋อ พอเราตายปุ๊บเราจะเป็นคนหานี่เองนะ โอ้อะแล้วทีนี้เรามีเลือดอยู่เท่าไหร่เนี่ย เรารู้ปะ คลิกก็คือฟันนะทุกคน ฟัน อ่ะ อันนี้ไม่น่าใช่นะทุกคน ไอ้กล่องยาอันนี้แหละ นี่แน่ นี่แน่ ถ้าเกิดฟันถูกมันจะเป็นเสียงยังไงวะทุกคน ฟันถูกมันจะเป็นเสียงยังไงนะ มันจะมีเสียงชับชับหรือเปล่า นี่แน่ เห็ด เห็ดมาริโอเหรอ อืมนี่แน่ เฮ้ย เอ้ยไอ้นี่ขยับ อย่าขยับ คุณถูกล้มไปว่าหลดแล้ว จะหนีไปไหนนี่แน่อ๋อก็คือหินแตกอย่างนี้ก็คือเราชนะนะเฮ้ยเพื่อนๆทุกคนทำงานหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย เอ็งมันเนียนหรือเปล่าไอ้ดอกไม้อันนี้ นี่แน่โอ้ยไม่ใช่นะครับนี่แมปใหญ่อยู่เนี่ยเอาดีเอาดีเฮ้ยใช่เราหรือเปล่า บอกมาตรงๆนี่แน่ไม่ใช่นะเฮ้ยหรือมันจะเป็นขอนไม้แบบเราวะ นี่แน่เฮ้ยไม่ได้แล้ว นี่แน่เฮ้ยมีคนหาเจอทุกคนนี่หรือเปล่าไม่ใช่ นี่หรือเปล่าก็ไม่ใช่หรือว่าจะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่อย่างนี้วะ ใช่ไหมไม่ใช่หรือจะเป็นหินยักษ์อย่างนี้ ไม่ใช่กองไฟไม่ใช่ ไม่ใช่เฮ้ยเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีแล้วทุกคนช่วยหน่อย เฮ้ยเรามีปืนแบบเขาปะเนี่ยเรามีปืนแบบเขาปะเฮ้ยใช่ปะ ใช่ปะ อุ้ยนึกว่ามีเสียงซิเสียงซิเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเราหาเจอนะสุดยอดไปเลยแกอยู่ไหน แกไม่รอดแน่ เฮ้ย กดตัว R ได้อะไรอ่ะอ๋อวิ่งไวนะวิ่งไวเพื่อ โอเคเราเปิด ultimate ละเราเปิดก่อนละเราเปิดก่อนละตอนนี้นะ แกเตรียมตัว อีกสามสิบวิ เอามันให้หมดมันอยู่ตรงไหน เฮ้ยไอ้ขอนไม้ข้างบนมันไม่น่าเป็นไปได้นะทุกคน เฮ้ยใช่เป้า เฮ้ยเฮ้ยเนียนนะเนียนนะ เฮ้ยเฮ้ยเนียนนะเห็นนะ เนียนนะ ด่านนี้ได้ทำลายศัตรูไปอีกหนึ่ง ตอนนี้เหมือนเราจะได้สองคิวผมว่าไอ้ต้นไม้ข้างบนเนี่ยมันแปลกๆนะเนี่ยเนี่ยเราขึ้นไปไม่ได้ว่ะ เราขึ้นไปยังไงอะ โอ้ my god ไอ้ผัวทองมันชนะนะมันเป็นฝั่งซ่อนนะครับทุกคนอ่ะเรามาเริ่มในด่านที่สองกันดีกว่าเอ้ยสนุกอยู่นะสนุกอยู่นะทุกคนว้าปะ ว้าปะ มันเอาเรื่องอยู่หนาคนซ่อนเนี่ยแต่ทำไมเราโดนหาง่ายเกินทุกคนต่อไปตาเนี่ยผมจะซ่อนให้เนียนที่สุดบอกเลยผมจะซ่อนแบบไม่ให้ทุกคนเห็นเลยทุกคน เอานะเอานะโอเคเฮ้ยด่านเดิมไม่เอาดิทุกคนด่าน city ปะ city ปะทุกคนมาเร็วด่านนี้นะด่านนี้มาเร็วเฮ้ยอย่าเบียดผม ด่านนี้นะด่านนี้นะเอ้ยทำไมตัวนี้มันเท่จังวะทุกคน มีเสี้ยวดวงจันทร์ด้วยหยินหยางเหรอเอ๊นี่นะด่านนี้ channel skin ก็ค่อนข้างกากกันเลยทีเดียว U R ให้เอ้ยซ่อนเฮ้ยเราเป็นเก้าอี้ว่ะทุกคนเอาไงดี เอาดี มันยาวเกินไปปะ มันยาวเกินไปปะเฮ้ยทุกคนผมว่าตรงนี้เนียนอยู่นะ เนี่ยได้อยู่นะแต่ว่าเฮ้ยกด E นะกดอ๋อกด E เพื่อเปลี่ยนมุมมองโอเค เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ดิ แล้วมันล็อกมันล็อกไงวะ ล็อกไงอะ ล็อกคือ อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะอ่าฮะเฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเรา เราเอาออกไปมากเกินไปปะ มันช่างชิดกว่านี้ปะถอยหลังได้ปะถอยหลังถอยหลัง ชิบหาย ชิบหายแล้วเฮ้ย ชิบหายแล้วหมุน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  ล็อกล็อกโอเคเอ้ยเฮ้ยทำไมมันเอียงอะทุกคนชิบหายละ ชิบหายละ ตายละ อีกตายละพ่อแม่ช่วยหนูด้วย เอาเอาเอาไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะ ทุกคนมุ่งจุดสนใจไปที่ถนนเส้นหลักนะตรงนี้มีเก้าอี้หลายตัวเลยนะแต่ทุกตัวเนี่ยไปซ่อนอยู่ในสวนนะทุกคนดู ดูของผม ดูของผมดิ มาซ่อนอยู่ข้างนอกอยู่ตัวเดียวโอ้ my god เลียหลีเอาเอาดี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 เฮ้ยฟันยับเลย เอ้ยเอาดีเอาดี เอาดี ตอนนี้นะผู้ค้นหานะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ สี่คนนะเท่าที่เราสังเกตการเอ้ยมีห้าคนว่ะ อีกคนนึงอยู่ตรงนู้นนะ เอาดีเอาดี มาละมันเริ่มมาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแถวผมอ้าว เฮ้ย เฮ้ยมันฟันโดนผมว่ะทุกคนแต่ว่าแต่ว่า มันไม่รู้มันนึกว่าฟันรถเข็นอาดีเฮ้ยเอาดีเอาดีเหลืออีกหนึ่งนาทีอ่ะ อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นทุกคน เอ้ยเอ้ยคนหามีจำนวนเยอะขึ้นมากนะเอาดีทุกคนตอนนี้เหลือผมอยู่คนเดียวทุกคนดูแถบข้างบนดิ เหลือ NAHNIZCH อยู่คนเดียวโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้หัวทองไปก่อนไอ้อย่ามาแถวนี้ ไอ้เฮ้ยไม่ได้หนาไม่ได้หนา เอาดีเอาดี เฮ้ย เอาดีเอาดี เอาเดเด ทุกคนอยู่ในจอเขาคงจะจับจ้องอย่านะอย่านะ อืม ฟันดีฟันทีเดียวนะหายเลยนะฟันทีเดียวหายเลยนะเอาดีทุกคน ตอนนี้นะเหลืออีกสิบกว่าวิเราจะเป็นไทยแล้วเฮ้ยลุ้นว่าทุกคน เหลือห้าวิเราวิ่งเลยปะห้าวิเราวิ่งเลยปะ วิ่งเลยดีรออะไรอ่ะวู หลาลา ชนะแล้วโอเค เฮ้ยเราวินว่ะทุกคน เฮ้ยเอาดีเราทำได้นะไอ้หนังนี่ channel มันก็เอาอยู่หนา เฮ้ยหนุกหนาหนุกหนาเฮ้ยสนุกนะ map นี้ทุกคนชื่อ map ว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผม จะบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับเพื่อนเพื่อนจะเข้ามาเล่นกันเนี่ยเฮ้ยด่านสุดท้ายขอเป็นด่านคลินิกละกันอ่าแบบคลินิกเสริมความงามน่ะ beach ว่ะเอา beach ก็ได้ beach ก็ได้สุดด่านนี้นะทุกคนน่าจะอยากเล่นกันนะเป็นด่านที่ค่อนข้างน่าจะสวยนะดูจากในรูปเล็กๆนะตอนนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาเลยดิกะ เฮ้ยเฮ้ยเราเป็นอะไรอ่ะเราเป็นอะไรเอ้ยเราเป็นกลวยว่ะค่อนข้างจะเด่นนะค่อนข้างจะเด่นนะมันจะได้เรื่องเป้า กด Q กด Q คืออะไรอ่ะกด Q เอ้ยเอ้ยเอ้ยถ้าถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้มันจะเนียนปะทุกคน เฮ้ยสามสองหนึ่งชิบหายแล้วชิบหายแล้วสีเรามันเด่นเกินไป สีเรามันเด่นเกินไป สีเรามันเด่นเกินไป เอา อะไรอ่ะ โอ้มันหลุดเหรอไอคนหา คนหาออกจาก map เหรอทุกคนมานี่นะน้องๆอุ้ย forest เราเล่นแล้ว Desert ดีกว่า Desert ดีกว่า Desert ดีกว่าโดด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 ชาบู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 เฮ้ยเราเป็นคนหาว่ะเอาดี เอาดีฟันให้ยับเลยแปด เจ็ด หก อะไรอะมีอะไรเรามีเรดาร์ด้วย แต่ว่าต้องใช้เงินซื้อนะ มาดิ แม่จะฟันให้ยับ ก็อย่างแรกเราต้องหา vision อ่าฮะแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่เราต้องทำเป็นเนียนๆกันฟัน โชว์อันนี้เอ๊ะ นี่แน่ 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 วู้ นี่แน่โอเคเฮ้ยเฮ้ยตายยังโอเคตายแล้วแต่ว่าแต่ว่าเหมือนผมจะเห็นเหมือนผมจะเห็นไอ้นี่แหละมันเนียนนี่เน่ นี่เน่ นี่เน่ บอกเลยว่าNAHNIZCHมันเอาไปสองหลาแบบตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเฮ้ยตรงนู้นมีคนส่งสัญญาณว่ะทุกคนเอาดี เอาดีเปิดปิดเลยปะ เปิดปิดเลยปะนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรขึ้นนะเฮ้ยเอาดีอาฮะ แกไม่รอดแน่ เฮ้ยมุดเป็นหนอนทะเลทรายเลยนะเว้ย ที่นี่ก็รู้ว่าถิ่นใคร เอ็งก็รู้เอ็งก็รู้ว่าพี่เปิดปิดได้น้องเอ็งจะหนีไปไหนหรอนี่แน่เอาดีไอ้NAHNIZCHมันซัดไปสองหลาใครมันส่งสัญญาณบอกเลย ไม่รอดผมจะเอาทุกคนดูก่อนมีใครเนียนปะ มีใครเนียนเฮ้ยทุกคน อาฮะไอหัวกะโหลกอ่าเรียบร้อยเพื่อนเราเก็บไปอีกหนึ่ง แบบจุกจุกช่ำช่ำ เอ๊ะผมว่ามันต้องมีคนเนียนแถวนี้วะมาดี ให้ไหทองคำหรือเปล่าอ่าตอนนี้เหลือคนซ่อนแค่สามคนนั่นเองนะครับแต่ผมว่าอีกหนึ่งนาทีเนี่ยยังไงเราก็จำได้นี่จ๊ะไป วู้ฮู้ เฮ้ยNAHNIZCH Channel ชนะว่ะ เฮ้ย ทุกคน อ้าวเรื่องก็ค่อนข้างสนุกนะครับ map นี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่ออ่าชื่อด่านไว้ให้นะครับเออมันชื่อด่านอะไรนะ สำหรับวันนี้นะก็เอาไปก่อนนะครับสำหรับด่าน Pop and Seek นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับว่ามันคือด่านอะไรแล้วทุกคนก็ไปตามเล่นกันด้วยนะค่อนข้างจะสนุกกันเลยทีเดียวโอเคนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องNAHNIZCHชื่อมันก็ชื่อเกมนี้นะ Hide and Sneak นะครับผม อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบด่านแบบนี้นะ หรืออยากให้ผมเล่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะ ขอสักสิบไลค์ก่อนนะ เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาปลอมตัวแบบเนียนกริบเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะ ถ้าเกิดวาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมเล่น map อะไรนะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย